วันนี้เราจะพามาชิมพิซซ่าร้านลับ
เสียงดัง
เดี๋ยวเจ้าของบ้านรู้มันเป็นความลับ สวัสดีจ้า
ที่มาของชื่อร้าน Little Red Oven หน้าไหนอร่อย
ทุกตอบแบบเอาใจเมียหน้าไหนอร่อย
หน้านี้ครับ
อาบอกความจริงนิดนึงเพราะหนุ่มคนนี้เขาไม่ได้ทำงานอยู่สำนักสงฆ์ไหนนะ แต่เขาเป็นทีมงานตีไทยกัวผมเอง อะไรทำให้ลุกขึ้นมาทำพิซซ่า
เจอใน Facebook เป็นพิซซ่าเขารับแค่อาทิตย์ละ100ถาดอะเราก็เห็นว่าเออมันน่าสนใจเป็นพิซซ่าคราฟต์
อันนี้เป็นแฟรนไชส์หรือเปล่า
รับได้ใช่เป็นแฟรนไชส์
เป็นแฟนคลับ
อ๋อ กูก็งงโปรดิวเซอร์รายการกูมาเป็นพ่อครัวได้ยังไงอ๋อมันเป็นแฟรนไชส์เพราะเขาก็จะมีโน้ตฮาวให้เรา
ใช
ใช่
่
แล้วเตานี้ล่ะ
เขาก็สร้างมาให้
เป็นอยู่ในเฟซ
พิซซ่านี้นะครับคือมือหนักสังเกตการจัดวางท็อปปิ้งนี่นะฮะไม่ให้มี space ให้หายใจเลยนะฮะ
สมัยที่ผมไปศึกษาอยู่ที่อิตาลีอะครับผมก็จะได้
ทุย
<laughs> กินพิซซ่ามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ
ปกติเขาใส่กล่องแบบนี้เสิร์ฟนะฮะแต่เรามาที่นี่ถึงที่เป็นพิเศษวันนี้เราไม่ต้องให้เปลืองกล่อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ร้อนๆเลยอะ
ใช่มันร้อนอ่ะ
อืม
แป้งดีมากแป้งดีมาก
อร่อย
อร่อยมากครับหอมด้วย
สัมผัสได้ถึงความเต็มคำของเครื่องไหม
แน่นอนเนี่ย
อืม
เครื่องล้นทะลักพี่ต้องหนีบไว้แบบนี้เลยแต่ถ้าอยากกินสัก5 ถาด
ไปเถอะเราต้องรีบไปกินขณะที่มันกำลังร้อนๆกำลังย้อนๆ
มันอยากกินมากตอนนี้
ใช่
โอ้ หอมมากอะหอม อร่อยเค็มกำลังดีหอมแต่ที่โดนที่สุดคือแป้งไม่ว่าจะหน้าอะไรต้องอร่อยหมด
อืม หอมมากเลย
หาแป้งพิซซ่าแบบนี้มานานแล้วอยากให้ลองอันนี้ของโปรดเลยพาม่ากับ rocket เนี่ย หน้านี้ต้องสั่งเลยพาม่า หรือว่าเราชอบวะแต่มันอร่อย
อืมพอมันรวมกับผัก rocket อะที่มันมีเอกลักษณ์ของรสชาติของมัน แบบนี้มันเข้ากันมากเลย
ใช่แล้วกลิ่นหอมของ rocket กับชีสแล้วก็พาม่าเนี่ยมันเข้ากันแต่ใดๆคือเชื่อว่าทุกหน้าอร่อยเพราะแป้งเด็ดมาก
อืม แป้งอร่อย
ฟินมากวันนี้ใครที่ชอบพิซซ่านะผมแนะนำเลยสำหรับผมแล้วเนี่ยถูกใจแป้งมากแล้วก็ทุกหน้าเขาอร่อยแล้วพออย่างที่บอกนะถ้าแป้งมันอร่อยปุ๊บเนี่ยหน้าไหนก็อร่อยโดยเฉพาะหน้านี้
หน้าไหนก็อร่อย <laughs> อยากจะสั่งต้องสั่งยังไง
0658158638 add ไลน์ก็ได้นะครับ
นี่เห็นไหมออเดอร์เข้ารัวๆไปรับออเดอร์ไปแนะนำเลยครับสำหรับพิซซ่าร้านนี้อร่อยมากไม่ใช่ว่าเห็นเป็นน้องเป็นนุ่งแล้วมาเชียร์กันอย่างเดียวเรามาชิมจริงๆแล้วไม่อร่อยก็โดนด่า
ออเดอร์ไม่หยุดเลยเอาไปแล้วไปแล้ว อร่อย ไม่อร่อยก็ด่าได้
ไม่โดนด่าแน่นอน
Little Red Oven ครับ ห้าแยกวัชรพลครับ
จัดไป